วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเช้าวัน อังคารเนาะพี่น้อง <laughs> เช้าวันอังคารลงมือลงเว้นได้ข่อยก็ได้เมื่อวานนี้ก็ยากนะมันสวมเต็มอยู่เบิดมือพี่น้อง ซักผ้าซักแพรเนาะของก็บ่ได้เอามารีวิวดอกบ่มีของมารีวิวเลยเนาะพี่น้องเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาขี้ลายแห้ง ขี้ลายแห้งหาของบ่ได้เลยเนาะซื้อของไปหาปอน <laughs> ซื้อของไปหาปอนซื้อหยังซื้อหิน3ปอนด์แล้วก็ ซื้ออันต่างหูไอ เป็นเงินปลอมของประเทศจีนนะพี่น้องประเทศจีนเขาสิอันตอก925อยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันหังเป็นของปลอม ประเทศจีนอันคนไทยเฮาก็ เอาของพวกนี้ไปขายคือกันเด้พี่น้องระวังดีๆ <laughs> เห็นเขาขายอยู่ในเว็บอัน Facebook เนาะอัน แบบว่าอันตอกอัน 18K พุ่นเด้สิอันไอ้ 9K แต่ว่าเป็นของปลอมพี่น้องระวังดีๆเฮา ต้องเบิ่งดีๆนะพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อเขาเอาทองเหลืองไปตอกข้อยเคยเสียหลูดเลยได้เทื่อหนึ่งพี่น้องเขาตอกกัน 14K บ่หรือจังใดนี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นทองเหลืองนะคะเบิ่งกลางคืนมันบ่เห็นนะพี่น้องมันบ่เห็นแสง ทองเหลืองกับทองอีหลีน่ะมันก็มีความคล้ายกันอยู่มันสีเหลืองคือกันพี่น้องแต่ว่าคันเป็นทองเหลืองนี่มันสิออกเหลืองมนๆเนาะคันเป็นสีทองนี่มันสิออกไอ้ทองใสๆเนื้อมันสิบ่คือกันหรอกคันเฮาเบิ่งดูๆแต่ว่าอันตอนข้อยไปซื้อนั่น ข้อยซื้อมาแพงผมได้พี่น้อง25ปอนด์ <laughs> ขาดทุนไปเลยนะอันละก็ <coughs> มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอัน อังคารที่หนาวพี่น้องหนาวหนาว ข้างนอกหิมะตกเมื่อคืนนี่ หิมะตกพี่น้องเมื่อคืนนี่นะ ตกตั้งแต่2 ทุ่มพี่น้องตกตั้งแต่2 ทุ่มมาฮอดยามมื้อเช้า เช้าประมาณตี 5นี่ละตี 5แล้วก็ หลังจากนั้นแล้วก็ฝนตกพี่น้องคันสมมุติว่าหิมะตกแล้วฝนตกนี่มันก็สิละลายเนาะพี่น้องเพราะว่าอันหิมะนี่มันก็เป็นฝนแห้งนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันฝนมันก็มาละลายหิมะเนาะเดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศทางนอกให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเบิ่งหนึ่ง กลับกล่องก่อน นะพี่น้อง มันละลายแน่แล้วเด้นี่ ก็หนาเติบอยู่เด้เห็นบ่ เห็นอยู่หลังคาบ่พี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง หลังคาหนาเติบอยู่ก็เพราะว่ามันตกมาโดนน่ะนะตก อยู่หลายหม่องก็สิตกอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้นะ อันแถว แถวลินคอล์นนี่ตกหลายอยู่พี่น้องตกหลายอยู่ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะตอนนี้ก็8 โมงแล้วพี่น้องไปส่ง แมทธิว <laughs> ก็บ่แม่นส่งหรอกว่าอันบอกให้ออกไปไอ้อิหยังล่ะเขาเอิ้นว่าอันไปขึ้นรถน่ะนะพี่น้อง คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าแมทธิวบ่ให้ถ่ายวิดีโอปานใดเนาะ เขาก็บ่ค่อยบ่แมทธิวปานใดเนาะตอนนี้ก็อยู่ห้องพี่น้อง <laughs> อยู่ห้องเนาะหลังจากที่อัน ว่าสิขายบ้านพี่น้องมีแต่เรื่องอีหลีเด้สิเว้าสู่ฟัง อันอิหยังล่ะ มีแต่แนวเสียเงินน่ะนะ อันมื้อเจสสิก้ามาในมื้อหนึ่งวันเสาร์บ่แล้วก็ส้วมเต็ม มันบ่แม่นส้วมเต็มเด้พี่น้อง มันบ่ฮู้ว่ามันบล็อกหม้องใดนะพี่น้อง แบบว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่เซานะซื้อน้ำยามาใส่ก็เบิดไปจักขวดเบิด6ขวดพี่น้อง6 3 6 18ประมาณ18ปอนด์เบิด1,000กว่าบาท จ้างช่างมาเบิ่งรอบแรกน่ะร้อยเท่าใด100 100หรือ140ล่ะฮึ100นี่ละ100จำบ่ได้ว่าร้อยเท่าใดเนาะบัดนี้เที่ยวสองเขาให้มาเบิ่งเที่ยวแรกก็อันมาเบิ่งก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องบ่เฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้ก็เบิดไป100 100หรือ100กว่านี่ล่ะจำบ่ได้เนาะ <coughs> เที่ยวสองให้มาเบิ่งอีกก็เบิดไป40ปอนด์เฮ็ดบ่ได้อีกพี่น้องบัดนี้ก็สินัดเขาอันวันพฤหัสนี่มาถอดปลอกส้วมออกพี่น้องถอดอันชักโครกออกว่า อันสิเป็นจั่งใดนะข้อยคิดว่ามันอยู่หลังชักโครกนี่ล่ะข้อยคิดว่าคันถอดชักโครกออกจั่งใดมันก็ต้องได้นะเพราะว่ามันอันท่ออันส้วมนี่มันใหญ่นะปอกมันใหญ่นะมันบ่น่าสิบล็อกกันนะพี่น้องก็ถามมาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าคนก็ยังบ่มาเบิ่งบ้านจักคนอยู่พี่น้องบ่แน่ใจว่า อันเขาบ่มีเงินหรือจั่งใดหรือว่ามันแพงไปก็ท่าเบิ่งพี่น้องก็ว่าแต่เขาก็บ่มีปัญหาหยังดอกอยู่นี่มันก็อยู่ได้อยู่เราก็บ่ได้เสียเกินค่าอันเคิ้นว่าหยังล่ะค่าอัน mortgage มอหยังเนาะก็เพราะว่ามันใช้เบิดแล้วนะเป็นบ้านเราแล้วจั่งซี้เนาะแต่ว่าสิอยากได้หลังใหม่เพราะว่าอยากได้หม้องเก็บของที่มันใหญ่ขึ้นจั่งซี้เนาะจักรยานแล้วจอดไว้ทางนอกสนิมขึ้นเบิดนะพี่น้องเพราะว่าประเทศอังกฤษมันฝนตกเบิดปีนะพี่น้องซื้ออันกล่องมาใส่มันก็กล่องใส่ได้คันหนึ่งใส่แต่ได้แต่ของข้อยกับเครื่องตัดหญ้งตัดหญ้าจั่งซี้นะพี่น้องมันใช้ชีวิตมันบ่พอมันก็ยากจั่งซี้เนาะหั้นล่ะอันเจสสิก้าก็สิปิดเทอมวันที่13เดือนธันวาพี่น้อง13เดือนธันวาก็จะปิดเทอมแล้วก็สิกลับมาประมาณเอ้ยก็สิปิดเทอมประมาณ3อาทิตย์นี่ล่ะพี่น้องช่วงคริสต์มาสนี่เขาสิปิด3อาทิตย์นะเอาล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิวหน้าโบสถ์พี่น้องน่ะพี่น้องหน้าโบสถ์โบสถ์เฮาก็ใบไม้ก็โลนเบิดล่ะพี่น้องนี่มันละลายเบิดแล้วเด้พี่น้องมันละลายเบิดหลายเติบเพราะว่าฝนมันตกฝนมันตกมันก็เลยเฮ็ดให้หิมะละลายนะมันก็สิครึ้มอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อเนาะแล้วก็มื้ออื่นวันพุธน่ะพี่น้องมื้ออื่นวันพุธนี่ข้อยก็จักสิได้ไปซื้อของบ่ว่าเพราะว่าอัน <coughs> มันติดลบ3องศาแหมคันติดลบ3องศานี่มันไอ้หนาวสุดน่ะ4องศาพี่น้องติดลบ3องศาแล้วก็ข้อยว่าคันมันขี่จักรยานไปมันก็สิหนาวนะพี่น้องมันก็สิหนาวแรงแล้วก็ อันถนนก็อาจสิเปียกชื้นแฉะจั่งซี้เนาะ ข้อยอาจสิขี่ คันแม่นข้อยดูนะพี่น้อง คันแม่นบรรยากาศดีๆ จั่งซี้ คันมันนั่นก็สิขี่รถอันบัสไปบ่จักหั้นนะพี่น้อง ถ้าท่าเบิ่งก่อน <laughs> เบิ่งสถานการณ์ความหนาวก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เริ่มหิมะตก เริ่มหนาว เริ่มติดลบแล้วนะ มันก็ถือ ปีนี้ก็ถือว่ามีหิมะเด้พี่น้อง บางประเทศอังกฤษบางปีก็บ่มีหิมะเลยเด้ บ่มีเลย แบบว่าอันมาก็มาเป็นละอองจั่งซี้นะ มันบ่ได้ตก หิมะบ่ได้ตกทั่วไป บ่ตกทุกปีนะ ประเทศอังกฤษนะ เขาว่าบรรยากาศมันก็คล้ายๆ เมืองไทยอยู่หน่อยหนึ่งอยู่เด้พี่น้อง เวลาร้อนมันก็ร้อน 30 32 จั่งซี้นะพี่น้อง อัน คือว่าล่ะ มันมีสี่ฤดูกาลนะ ประเทศอังกฤษมีสี่ฤดูกาล มันก็ อัน ไอ้รวมๆ กันไป แต่ว่าฝนน่ะตกเบิดปีพี่น้อง บ่มีหน้าฝน ประเทศอังกฤษน่ะตกเบิดปี แล้วแต่มื้อใดมันสิตก มันตกอยู่เบิดปีนะ แต่ว่าหน้าร้อนนี่มันก็สิมีแต่หน้าร้อนอยู่ช่วง 3 เดือนนั่นล่ะพี่น้อง นอกนั้นมันก็สิหนาว หนาว หนาวหน่อยหนาวหลายจั่งซี้นะเนาะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง มาทักทายพอหายคิดถึง เว้าโน่นเว้านี่สู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ